สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ กนกพรคนรักว่าน KNP Channel นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักพรมมินะคะ ตามธรรมชาตินะคะ เกิดขึ้น ที่แอ่งน้ำแห่งหนึ่งนะคะ ที่เกาะไบรบี้ไอแลนด์เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ติดกับ ริมทะเลนะคะ ก็จะมีน้ำขัง ก็ไปพบเจอผักพรมมินี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ ก็ เกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะว่าเป็นพืชล้มลุกนะคะ เขาก็ไม่ตายนะคะ ปีนี้เขาก็เกิดขึ้นมาอีกหลังจากฝนตก ใหม่ๆเขาก็จะแตก ยอดนะคะ แผ่ไปตาม พื้นอย่างนี้นะคะ เป็นพืชล้มลุก ก็เคยเก็บมา ลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ เขาจะมีรสขม ขมคล้ายสะเดาเลยล่ะค่ะ ขมติดลิ้นเลย สำหรับคนที่ ธาตุ อ่อนก็ไม่ควรทานเยอะนะคะ ก็เป็นยาบำรุง สมองนะคะ ช่วยเรื่องฟื้นฟูความจำ มีประโยชน์ต่อสมองนะคะ สำหรับคนที่หลงหลงลืมลืม ก็ กินวันละ 30 กรัม วันละ 30 ถึง 50 ยอด <laughs> ถ้าทานไหวนะคะ เพราะว่าจะระบายเป็นยาระบายอย่างแรงสำหรับกนกพร <laughs> ธาตุ สู้ไม่ไหวนะคะ ก็ ทาง เภสัชกรรมนะคะ องค์การเภสัชกรรมเขาก็ได้นำมา ทำเป็นอัดเม็ดนะคะ เป็นแคปซูลหรือเป็นเม็ด ให้รับประทานกันสะดวกก็ทางเมืองไทยเราคงหาสะดวกเนาะ ท่านใดที่สนใจก็ ลองค้นคว้าศึกษาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ใครที่หลงหลงลืมลืม ก็ผักพรมมิ ก็ เป็นอีกทางเลือกนะคะ ก็ดีใจนะคะที่พบเจอ ผัก พื้นบ้าน ที่ต่างประเทศเนาะ ผักพื้นบ้านที่ เกิดขึ้นที่ไทย ก็ไม่คิดว่าจะมาพบเจอที่ต่างประเทศเนาะ ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้รับชม นี่ก็จะเป็นที่ที่เขาเกิด ตามธรรมชาตินะคะ ก็คิดว่าจะเก็บมา ลวกจิ้มน้ำพริก แต่ทาน เยอะๆไม่ดี เพราะว่าระบายมันระบาย ยอมรับว่าระบายรุนแรง <laughs> ถ้าทานเป็นแคปซูลหรือเป็นที่อัดเม็ดก็คงจะ สะดวกกว่านะคะ ถ้าทานเพื่อเป็นยานะคะ แต่ถ้าเราจะทานเป็นผักก็ต้องทานทุกวันนะคะ วันละ30 กรัม ก็แล้วแต่ทุกท่านสะดวกนะคะ ก็นำมาให้เพื่อนๆได้รับชม ว่าอยู่ต่างประเทศก็มี ผักพรมมิ เหมือนกันนะคะ ก็รับชมเพื่อความ บันเทิงนะคะ ก็ไม่ทราบความไม่มีความรู้อะไรมากมายนะคะ ก็ ศึกษา ตามอินเทอร์เน็ต ทั่วไปนะคะ เผื่อเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศอยู่ Australia ด้วยกันจะมองหานะคะ ท่านใดที่ชอบรับประทานผักรสขมก็ผักพรมมินะคะ จะมีดอกสีขาว อมม่วงอ่อนๆนะคะ นี่ก็จะเป็น แหล่งน้ำนะคะ ที่เขาจะเกิด ขึ้นทุกปีนะคะ คล้ายๆกับผักขะแยงเนาะ เป็นเครือ ราบไปกับพื้นดิน ก็นำมาปลูกประดับใส่ในกระถางก็ได้นะคะ สวยงาม ออกดอกสีม่วงอมสีขาวอมม่วงนะคะ นี่แหละค่ะ ก็ นำผักพรมมิมาให้เพื่อนๆได้รับชม ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ ไว้พบกันวิดีโอหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ